ทองคำปรับตัวออกข้างนะครับ คาดว่าในสัปดาห์นี้เราน่าจะได้เห็นการเลือกทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงก็ตาม และถามว่าฝั่งไหนเนี่ยมีโอกาสมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ
จะดีแค่ไหน ถ้ามีนักวิเคราะห์คอยให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรึกษาด้านการลงทุนกับ InterGOLD โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ InterGOLD หรือนายโกอินเตอร์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวราคาทองคำนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็พูดได้ว่าโอ้โห sideway ทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ถึงแม้ว่าราคาทองคำเนี่ยเขาจะมีการดีดขึ้นมานะครับในช่วงของอ่าวันจันทร์นะครับ หรือว่าต้นสัปดาห์แรกนะครับ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ โดยส่วนตัวผมก็คิดว่าราคาเนี่ยเอ้ยน่าจะมีการแบบปรับตัวขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแม่ปรับตัวขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวทองคำไทยหรือว่าตัวทองคำ spot แต่ปรากฏว่าพี่แกเนี่ยเล่น sideway ค่อนข้างหนักเลยนะ อันนี้ก็วันพุธก็เป็นวันที่สองนะครับ ที่เขาเนี่ยยัง sideway อยู่ในกรอบที่ยังไม่ได้เลือกทางอะไรนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมองว่า เอ๊ะมันน่าจะน่าจะพอไปได้อยู่นะ เออ น่าจะพอไปได้อยู่นะ ถ้าราคาเนี่ยเขาไม่หลุดอ่าต่ำกว่าหนึ่งเก้าห้าห้านะ ซึ่งตรงนี้มาทดสอบหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี้ยก็คือก็มาทดสอบอีกเมื่อบ่ายนั่นแหละนะครับ เอาจริงก็เริ่มกังวลแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าราคาเนี่ยเขาไม่สามารถยืนตรง หนึ่งเก้าห้าห้า ได้เนี่ย เราอาจจะเห็นการลงต่อนะครับที่ลงมาเลยนะครับที่ประมาณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่สำหรับตัวทองคำไทยนะครับ ก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าดูจากราคาแล้วเนี่ย โอ้นะยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เพิ่มเติมเนี่ยอยู่วิ่งอยู่เนี่ยแถวเท่าที่ผมจำได้เนี่ยก็วิ่งอยู่แค่ไม่กี่ราคานะครับ คือ สามหมื่นสองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็จนถึง สามหมื่นสองพัน ประมาณ สี่ร้อย ได้นะ วิ่งอยู่เนี่ยระดับนี้นะครับ ก็ทองคำไทยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วหลายๆคลิปเลยนะครับ บางทีไม่ต้องสนกราฟไม่ต้องสนอะไรก็ได้นะครับ คุณแค่ตั้งออเดอร์นะครับ หรือตั้งการซื้อขายเนี่ยอยู่ทุกเท่าไหร่ครับ ทุก สองร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสองร้อย แล้วก็ สามหมื่นสองพัน อย่างเงี้ยนะครับ ตั้งไปเลยนะครับ หนึ่งออเดอร์ หนึ่งออเดอร์นะครับ เวลาราคาลงมาปุ๊บ ทำไงครับ ตั้งขายที่ สองร้อย บาทเหมือนกันนะครับ ก็คือ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย อ่า นะครับ หรือ สามหมื่นสองพันสองร้อย เนี่ย ตั้งแค่นี้เลยนะครับ ซื้อขายอยู่ในบริเวณแค่นี้พอนะครับ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วคุณก็จะเห็นว่า เอ๊ะ มันทำกำไรได้ไม่ยากเลยนะครับ สำหรับตัวทองคำไทยช่วงนี้ เพราะว่าตัวเงินบาทเนี่ย เป็นตัวที่ค่อนข้างหนุนนะครับ ทองคำไทยให้เขาเรียกอะไรไม่ได้ลงง่ายๆนะครับ เพราะเหตุใดนะครับ อันนี้บอกไปหลายครั้งแล้วนะว่า ประเทศเรานะครับ ประเทศไทยอยู่ในช่วงของสุญญากาศทางการเมืองเนาะ กว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็นู่นเลยนะครับ สิงหากว่านะครับ ก็ช่วงนี้จนถึงสิงหานะ ผมก็เลยมองว่าค่าเงินบาทมันจะอ่อนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จะอ่อนเดี๋ยวก็อ่อนนะครับ ลงแข็งนิดหน่อยเดี๋ยวก็อ่อนนะครับ ไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้เลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเราพอทราบธีมอย่างนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องดูดอลลาร์ก็ได้ดูเงินบาทเดี๋ยวเออเราก็จะเห็นได้ว่าฝั่งซื้อของทองคำค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ในอีกประมาณจนถึงสิงหานี้ นะครับ ดังนั้นวิธีเราเล่นง่ายๆ เราไม่ต้องสนละเออเดี๋ยวทองมันก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นก็ลงของมันเองตัว spot นะครับ แต่ตัวทองคำไทยเนี่ยเราก็ตั้งแค่นี้แหละสองร้อยบาทนะครับ ตั้งให้มันทางห่างไว้เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าปั๊บเนี่ยสองร้อยใช่ไหมเข้าสองร้อยปุ๊บบางทีเป็นไงราคาร่วงมาหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เนี่ยมันร่วงมาประมาณ สามหมื่นสองพัน ต้นๆนะครับ เราจะได้มีของอันนี้ถัวไว้ด้วยนะครับ พอจังหวะมันลงมาอ่าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เนี่ยหรืออีกประมาณสองร้อยบาทเนี่ย นี่เป็นอะไรแนวรับช่วงแบบบริเวณแนวรับสุดท้ายเดี๋ยวก็ดีอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวมันก็ดีอยู่ดี คุณก็สามารถทำกำไรได้สองร้อยบาทนะครับร้อยบาทสองร้อยบาทเนี่ยมันทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็แนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับอ่าสำหรับตัวราคาทองคำไทยนะส่วนเมืองนอกเนี่ยก็ลองดูนะครับว่าเขาจะหลุดหนึ่งเก้าห้าไหมอันเนี้ยสำคัญนะครับ ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะครับขึ้นไปหนึ่งเก้าแปดศูนย์ตอนที่ Nonfarm ตกลงมาได้ต่อนะครับ ก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูตัวข่าวกันบ้างนะครับ ตัวข่าวเป็นยังไงนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวฟิลเตอร์นิดนึงนะฮะเอาของ ยู เอส อย่างเดียวเพียวๆเนาะคือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พูดกันตรงๆว่า แทบจะไม่มีข่าวอะไรเลยนะ หลังจาก Nonfarm มาเนี่ยอ่ะคุณดูนะ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยมีวันจันทร์วันเดียวที่จู่ๆราคาเขาดีขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะตัวนี้ ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ นะครับที่ออกมา ที่ออกมาค่อนข้างแย่นะครับ เป็นแบบอ่าก็พูดง่ายว่า มันก็คือแบบการ อ่าการแบบเหมือนดัชนีเกี่ยวกับตัวภาค service นะครับ ภาคบริการซึ่งเป็นภาคที่ค่อนข้างอ่า สำคัญนะครับของสหรัฐเลย เพราะสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศของการบริโภคเนาะอืมบริโภคและบริการนะครับ บริโภคบริการแล้วเนี่ยมันออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ กว่าครั้งก่อนมันก็เลยทำให้ราคาดีดขึ้นมา และอีกอย่างไม่ใช่ได้หรอกนะครับ มันโดนตรงแบบแนวรับด้วยหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับ ราคาก็เลยดีดขึ้นมานะครับ มันก็ประกอบประกอบกันไปนะครับ ส่วนการที่ทำไมราคามันลงดิ่งจังเลยคุณไฮนะครับ เมื่อ เมื่อตอน Nonfarm ที่แล้วโอ้โหไลค์กันจะๆเลย ผมก็บอกว่าซื้อนะ ผมก็บอกว่าซื้อนะ ก็แบบสุดท้ายลงลงยับเลยนะครับ ทั้งที่เอาจริงๆแล้วเนี่ย Nonfarm มันออกมาดีจริงนะครับ แต่ตัวจริงๆที่เขาวิ่งกันโดยปกติเนี่ย มันคือ unemployment rate นะครับ คือมันออกมาเนี่ย โอ้โห เนี่ยดูดูนะครับ ออกมาน้อยกว่าปกติมากๆเลยนะ ศูนย์จุดสาม แต่ราคาทองลงยับเลยนะครับผม ก็อันนี้ผมพูดกันตรงๆว่า ส่วนหลักๆเลยนะ ผมว่าเป็นเพราะเทคนิคนะครับ เพราะว่าตัว ตัวทาง fundamental หรืออะไรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ราคาไม่น่าจะลงได้ขนาดนี้นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นว่าเรื่องเรื่องแถมแล้วกันนะ เพราะมาดูกราฟกัน <coughs> เมื่อประมาณวันศุกร์เนี่ยผมสั่งซื้อนะ ผมสั่งซื้อนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ถ้าใครได้ซื้อไปเนี่ยก็คืออาจจะโดน <laughs> อาจจะโดน แต่ว่าด้วยความที่เป็นทองคำไทยอ่ะ ก็ไม่โดนเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ สามหมื่นสองพันสองร้อย อยู่แถวนี้แหละ และจังหวะที่ราคาเนี่ยขึ้นมาคุณก็น่าสามารถทำกำไรได้แล้ว แต่ว่านี้ผมให้เป็นทริคนะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์ของผมนะ ผมบอกว่าซื้อจริงนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกเสมอคืออะไรครับ ถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขายังปิดแดงอยู่นะครับ เมื่อวานถ้าใครจำได้นะ หนึ่งชั่วโมงยังปิดแดงอยู่นะ เราจะไม่เข้าซื้อนะครับ เราจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อมีอะไรครับ มีแท่งเขียวนะครับ มีแท่งแบบนี้เข้ามา อย่างน้อยแท่งเขียวสักแท่งก็ได้นะครับ ก็ค่อยซื้อนะครับ <coughs> ผมก็ผมก็ซื้อนะ ผมก็ซื้อว่าพวกผมอะมองขึ้นอยู่แล้วนะครับ ด้วยแบบ เอ้ย เอ้ย มันพอดีเลย นี่เห็นไหม เป็น trend line trend line ผมมองมองได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแท่งเขียวเกิดพอดี พอเกิดแท่งเขียวเนี่ย แล้วก็เออไม่เป็นไร เสี่ยงซื้อเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับว่า เอ้ย ราคาไม่รอดว่ะ ไม่เป็นไรอีกนะครับ ไม่เป็นไรลงมา แล้วก็มีออเดอร์อยู่นี้ แต่ข้อดีของมันคืออะไรครับ ข้อดีของมันก็คือว่า เราสามารถนะครับ ประหยัดต้นทุนเราไปเยอะ ถ้าเราแบบไม่ได้มีความรู้ด้านแท่งเทียนเนี่ย เราจะทำไงครับ เราจะเข้าตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับ แล้วเข้าตั้งแต่ตรงนี้ โอ้โห แล้วก็เราก็จะดอยยาวค่อนข้างเยอะ นะครับ ดอยยาวค่อนข้างเยอะ หรือจะเข้าแท่งนี้ก็ได้ เราก็จะดอยอีกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเข้าแท่งเขียวเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย มันจะทำให้คุณประหยัดกระสุนไปได้เยอะ แล้วถ้าเข้าปั๊บมันไม่ขึ้น ก็ทำไงครับ ปล่อย หรือบางคนเข้าปั๊บคัดลอที่ตรงไหนครับ หางแท่งก็คือจบนะครับ แล้วก็มารอแท่งเขียวต่อไปเห็นไหมครับ กว่าจะมีแท่งเขียวนี่อีกสักพักนึงเลยนะครับ ซื้อแท่งนี้ก็ได้นะครับ คัดลอดก็ได้ แล้วก็มาซื้อแบบซื้อเรื่อยๆครับ จนถึงจนกระทั่งมันเขียวแล้วมันไปอ่ะนะครับ นั่นคือ นั่นคือจุดที่แบบเล่นไม่ยากนะ แต่ว่าโอเคมันคัดลอสหลายครั้ง แต่ว่าถ้าเป็นทองคำไทยเนี่ยไม่โดนนะครับ ทองคำไทยเนี่ยเราก็คิดว่า เฮ้ย ทุกสองร้อยบาทเราค่อยเข้า นึกออกไหม ดังนั้นเวลาที่ราคาลงมาเยอะๆเนี่ย เราก็อาจจะได้มีแบบ สามหมื่นสองพัน สัก สามร้อยอ่ะไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็มา สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย คือไม่จำเป็นต้องสองร้อยบาทแบบถ้วนๆนะ คุณคือเข้าระยะให้มันต่างๆกันไว้นะครับ อย่างเงี้ย สมมติราคาเนี่ยลงมาตรงนี้ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ไอ้ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เนี่ยสักพักคุณก็ได้กำไรละ เห็นไหม เนี่ยคือทองคำไทย แล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะเป็นการที่เราเข้าจากเขาเรียกอะไรครับ เข้าจากแท่งเขียว หรือรอแท่งแท่งขาซื้อเข้าคืออ่าเข้าสักหน่อยนึง แล้วคุณค่อยจัดการ มันทำให้คุณเนี่ยสามารถประหยัดอ่าอะไรไปได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นทริคน้อยๆนะที่ผมอยากจะแชร์นะว่าแค่คุณแบบมีเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆแค่แท่งเทียนเนี่ย จังหวะที่ราคาลงมาแรงๆเนี่ยคุณอย่าไปสวนมันนะครับอันตรายเนี่ยลงไปสวนเละนะครับสวนเละนะครับคุณรอแท่งเขียวสักอันหนึ่งก่อน ถึงแม้ว่าแท่งเขียวนี้มันจะไม่ขึ้นเนี่ยแต่คุณประหยัดไปได้เยอะนะครับโดยเฉพาะทองคำไทยเนี่ยเราไม่ค่อย cut loss กันอยู่แล้วนะครับเราก็จะแบบเออมีต้นทุนที่ไม่ได้แย่กับชาวบ้านเขาเท่าไหร่หรือต้นทุนถัวที่ไม่แย่เลยนะครับแล้วเราค่อยมาถัวด้านล่างอีกรอบหนึ่งก็ได้ ไม่ได้เป็นปัญหาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคุณก็มาเปิดอะไรนะครับคุณก็เปิดแนวรับดูนะเออแนวรับดูถ้ามันมีแท่งเขียวเนี่ยเราค่อยเข้าเห็นไหมเนี่ยแนวรับพอดีนะครับแล้วเกิดแท่งเขียวเราค่อยเข้าอีกรอบหนึ่งก็ได้ นี่เห็นไหมแล้วก็จบ ได้หนึ่งรอบนะครับตรงนี้ก็ติดไปแต่สุดท้ายเนี่ยก็ออกได้แล้วเห็นไหมนะครับก็ประมาณนั้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นแชร์เทคเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่าทองคำเนี่ยโหวิ่งในกรอบ sideway แบบนี้นะแล้วถ้าราคาเนี่ยเขาไม่หลุดหนึ่งเก้าอ่าห้าห้ามาเนี่ยเนี่ยบริเวณตรงนี้เนี่ยถ้าเขาไม่หลุดตรงนี้มาโอเคเขายังไปได้ต่อนะแล้วผมมองขึ้นต่อด้วยมองขึ้นไปถึงตรงนี้เลยเพราะหนึ่งเนี่ยแนวต้านเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยแนวต้านเขาทดสอบไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเขาทดสอบไปหมดแล้วตรงนี้ นี่ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะฮะเขาทดสอบไปหมดแล้วนี่เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาขึ้นมาอีกรอบทะลุตรงนี้ไปเนี่ยก็คือเขาก็ไม่ไว้หน้าแล้วนะครับราคาก็จะไปทดสอบแนวต้านอีกอันหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับเนี่ยก็คือเป็นจุดที่รอรออยู่นะครับก็ซื้อแถวตรงนี้ไป สามหมื่นสองพันสองร้อย นะครับก็ไปออกที่ประมาณเท่าไหร่ครับ สามหมื่นสองพัน สี่ร้อย อีกรอบหนึ่งนะครับก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวทองคำไทยแล้วก็ทองคำสปอตนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะในทางเทคนิคเนาะ โอเคแล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จบไปแล้วเนาะแต่ว่าก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับสหรัฐเนี่ยก็เพิ่งผ่านตัวเพดานหนี้ไปนะครับก็ตามที่คาดแหละต้องผ่านอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันน่าสนใจกว่านั้นเนื้อหาของเขาเนี่ยคือการที่กว่าจะผ่านได้เนี่ยคือทางอีกฝั่งหรือว่าเป็นสภาสูงเนี่ยเขาไม่อยากให้ใช้เงินเยอะนะครับลดบัตเจตในการผ่านเพดานหนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก้อนนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อการดำเนินนโยบายทางการคลังของสหรัฐได้คือโอเคเพดานหนี้มันขยายจริงแต่มันขยายน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับที่จะทำ fiscal policy หรือนโยบายการคลังได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งนะ ก็ถึงจบไปแล้วเนี่ยก็คือพา ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันอะไรเนี่ยมันก็คืออดหมดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเอ้ยกดดันให้ตัว ยู เอส ไม่ดีอันนี้ก็ผ่านไปแล้วก็เรียกว่าเป็นข่าวที่พูดกันตรงๆว่าก็ไม่ได้เล่นแล้วนะแต่แค่มาอัปเดตเฉยๆว่าตอนนี้เนี่ยเอาตรงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้นะครับแล้วโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ที่แทบจะไม่มีข่าวอะไรเลยนะครับก็เป็นสัปดาห์ที่วิ่งตามเทคนิคไปเลยนะครับก็คือ เนี่ยวิ่งตามนี้ <laughs> ง่ายๆนะครับวิ่งตามนี้ไปเลยง่ายๆนะครับตามนั้นนะครับเล่นไม่ยากนะครับคุณก็เข้าแค่ตรงนี้หนึ่งเก้าห้าห้าจนถึงหนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยสายเทคนิคเนี่ยเล่นแค่นี้พออาจจะได้แค่ร้อยนึงนะครับแต่ว่าด้วยความที่ค่าเงินบาทเขาช่วยอยู่แล้วเนี่ยคุณรอจังหวะดีเนี่ยมามีโอกาสที่คุณเล่นรอบได้ร้อยบาทนะครับในช่วงนี้นะครับประมาณนั้น อ่ะ แล้วมาดูในทางเทคนิคกันบ้างนะครับ ว่าเอ๊ะยังไงบ้าง รายสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วปิดเป็น Non-Farm โอ้โห ถ้า Non-Farm โดนตบมานะ สัปดาห์ที่แล้วเขียวแบบนี้ก็คือจะสวยมากนะครับ เขียวเต็มแท่งไปเลย เราจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีความอะไรอะไม่ค่อยมีความสงสัยอะไรว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ แต่พอโดนตบมาก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะปิดเป็นเขียวงี้นะ สัปดาห์ที่แล้ว Non-Farm เนี่ย แต่ว่าสุดท้ายถ้าเขาปิดเขียวเนี่ยมันก็อาจจะมีการพักอยู่ดี แล้วมันก็เสียวอยู่ดีแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาพักมาให้เราก่อนเนี่ยคือเราเสียวก่อนเลยอย่างแรก แต่ว่ามันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันได้มีการพักตัวมาแล้วนะครับ ดังนั้นการที่เขาจะขึ้นต่อเนี่ยมันไม่ยากนะครับ การที่เขาจะขึ้นต่อไม่ยาก อันนี้คือรายสัปดาห์นะ ส่วนไอ้ที่ผมที่ว่าทำไมหลักๆเนี่ย หลักๆเนี่ยทำไมราคาทอง Non-Farm มันลงได้เยอะเลยจริงๆนะ เพราะว่าหนึ่งอย่างนี้เลยครับ ผมเป็นสิ่งที่ผมกังวลนะ ก็คือตัวรายเดือนเนี่ยเห็นไหมมันแดงมากนะครับ รายเดือนนี้ผมบอกแล้วว่าขึ้นยังไงโดนแนวต้านเนี่ยมันจะมีแรงขายเสมอนะครับแล้วถ้าเรามาดูแนวต้านสำคัญเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าทำไมเอ๊ะ Non-Farm มันลงแรงจริงนะ เพราะว่าใครจำได้เนี่ย ผมจะสั่งนะ ตอนนั้นราคาขึ้นสวยเทรนกำลังมานะ แต่ทำไมผมบอกว่า เอ้ย ไม่อยากให้ซื้อตรงนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะนี่ครับ แนวต้าน แนวต้านค่อนข้างหนาเลยนะครับ นี่ อ่ะ เนี่ยนะครับ แนวต้านตรงนี้นะ แนวต้านนะ แนวต้าน แนวต้านนะ โดนตบมาหลายรอบแล้วเราโดนตบมาหลายรอบนะหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ หนึ่งเก้าแปดห้านะครับหนึ่งเก้าแปดห้าที่ผมบอก เอ้ย ไม่ค่อยอยากให้ซื้อเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Non-Farm ออกมาเนี่ย ลงนะครับ แต่ด้วยความที่ unemployment rate มันดีไงผมว่ามันก็ซื้อได้นะ มันก็ซื้อได้นะครับ ผมก็ไปเข้าเหมือนทุกคนนี่แหละ เข้าแท่งเขียวนะครับ แล้วผมก็โดนลากมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็ปิดมาเท่าทุนแล้วนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวทองคำเนาะ อ่า แต่ว่าผมก็ประหยัดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวต้านหลักนะครับ แล้วพอโดนรายเดือนที่ค่อนข้างแข็งเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะ มันก็เลยไม่ไหวนะครับ ไม่เลยไม่ไหว นะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางเทคนิคในทางรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนเนาะ ก็คือรายเดือนเนี่ยกดดันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเขาสามารถทะลุตรงนี้ได้ผมว่าก็ไม่มีปัญหาอยู่ดีนะครับ คุณก็เล่นต่อได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ประมาณนั้นนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ในระยะสั้นยังไงครับ ก็เมื่อกี้บอกมาแล้วเนาะ แนวนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ก็ดีๆกันมาละนะครับ ก็ซื้อขึ้นไปนะครับ ซื้อขึ้นไป ก็อันนี้มีได้หลายแนวนะ จะออก หนึ่งเก้าหกห้า ก็ได้ หรือว่าจะออกอีกทีหนึ่งมองขึ้นไปเลย หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดห้า ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็ แนวรับเนี่ย เราเล่นอยู่สองแนวนะครับ ตรงนี้นะครับ ศูนย์ราคามันหลุดมา คลิปออกไปปั๊บมองขึ้นใช่ไหม แต่จู่ๆแล้วราคามัน ราคามันหลุดมานะครับสมมติราคามันหลุดมาทำไงนะครับ ก็มารอรับที่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์อีกครั้งเป็นแนวรับถัดไปนะครับก็คิดว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ขี้หมูขี้หมาเนี่ยดูจากกราฟแล้วนะครับ ราคาเนี่ยมันก็น่าจะเล่นอยู่เนี่ยในกรอบเนี้ยไปสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่ถ้ามันจะลงเดี๋ยวมันจะเลือกทางลงเองนะครับแต่ว่าคุณจะสามารถเล่นรอบในอีกหน่อยหนึ่งและซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะมาดูคลิปInterGOLDแล้วอาจจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆนะตอนนั้นก็ได้เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เล่นง่ายๆครับเรา รอว่าเรารอเล่นเนี่ยหนึ่งเก้าห้าห้าไปจนถึงหนึ่งเก้าแปดห้าเลยนะครับสำหรับผมนะแล้วก็เล่นแบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยวันเนี้ยสัปดาห์เนี้ยสมมติเขาจะเบรกเขาจะเบรกฝั่งไหนหรือเปล่าแต่ดูจากข่าวแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรดังนั้นเนี่ยเราลองเล่นแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับในช่วงนี้ โอเคนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะสรุปก็คือช่วงนี้ทองวิ่งเป็น sideway นะครับทองคำแท่งตีไปเลยโซนละสองร้อยบาทนะครับคุณถัวไป ต่างกันแบบจุดที่คุณเข้าซื้อแรกสักสองร้อยแล้วคุณก็ทำกำไรอยู่แค่เนี้ยร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยเรื่อยๆมันทำง่ายเนี่ยคุณดูดินะครับ หนองทองคำเนี่ยวิ่งเป็น sideway นะทองคำไทยวิ่งเป็น sideway โคตรๆเลยนะครับคุณก็ไม่ต้องไปกะเก็งอะไรคือวาง มันนี้ไม่ไหนไม่ดีคุณก็กำไรแล้วนะครับในตลาดนี้ ก็ประมาณนั้นละกันสำหรับวันนี้ก็รายการพูดคุยลุยกราฟทองก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็มีอะไรก็สามารถเก็บคำถามไว้ถามในไลฟ์พรุ่งนี้ได้เช่นกันนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีไลฟ์ตอนช่วงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับใครอยากเข้ามาดูลุ้นข่าว unemployment claim แล้วกันอ่ะก็มาลุ้นกับผมได้เช่นกันนะครับแล้วก็มาถามด้วยว่าแนวโน้มอะไรยังไงยังไงในรายการนั้นก็จะบอกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ